เสื้อยืดทั้งหมด เอาละนี่คือเสื้อยืดของผมทั้งหมดนะ ที่ผมออกแบบมาหนึ่งลิโกรขี้เลจัดเลย บ็อกเซอร์ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ผมรับมาอันนี้ อันนี้ประดิษฐ์ นี่ด้วย ไม่หัว มันมิสเซอร์เกอร์ว่า มิสบูมี่ ทำไมมีดมันบิดแบบนั้น เฮ้ย ทำไมมีดมันบิดอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเนี่ย Android Market อื้อหือบิดเกิน มา ไอเป็ด โอ้ my god นี่มันเนี่ยอะไรวะเนี่ย ขี้เหร่จัดเลย อันนี้ไม่เกี่ยว เอานี่คือรับมา ตืดดืดดืด พึ่มอันนี้ผมนี่ผมออกแบบมา ประเทศไทยก็มา ส่วนนี้อย่าไปสน ทำเล่นๆ PlayStation Alphabet บิดเบี้ยวมาก ถ้าเป็น Roblox อะ โอ้โห บิดเบี้ยว เป็นเกมลบอื้อหือแม่ง โอ้ย ไหนมันลองดู โอ้โห ไอเป็ดกูดูแล้วดูอย่างนี้ก็ตลก Eric is my hero โอเปร่า วงกลมกลายเป็นรูกุญแจเป็นผักบุ้งไปแล้ว This พี ซี เกมลบอันนี้บอกเลย นี่คือพวกไม่ภาพ เพราะว่าภาพมัน reload error ไป อืม เทียรอบเป็นไงวะ โอ้ย น่ารักตามเดิม แต่ก็ขี้เหร่ในเวลาเดียวกัน ส่วนลิโกรนี่หนักไปใหญ่แล้ว ไอ้ที่หนักที่สุดนั้นคือตัวเนี้ย โอ้ย ไอเป็ด ซัมซุงกาแล็กซี่ หน้าจอบิดเบี้ยว เหี้ยแล้วเนี่ย เพื่อเป็นการ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวมันติดเหลือง เดี๋ยวมันติดเหลือง แล้วก็จะกาสิ่งที่มันไม่เนื้อหาไม่หมดอ้า เสียงดังทำไมนี่ ขอโทษนะครับ ขอเซ็นเซอร์อันที่มันไม่ดี โอเค เป็น เอาล่ะ โอเค ไอ้พวกนี้มัน ห่วย <laughs> รีบขึ้นไปก่อนเลย ผู้ ต่อแป๊บ ตัดต่อปุ๊บ จับ เอาล่ะมาเริ่มเล่น Roblox กันเถอะนะ นะ เข้าใจนะ เป็นอะไร ขี้มูก อืม มันมี ยู จี ซี อยู่สองอันหยอกหยอกหยอกไม่เคย มาเราจะมาลองปล้นเพชรเหมือนที่พี่นิวเขาเคยทำบ้าง แต่พูดทำไมกูเกี่ยวช่องเขาอะ แต่ก็เออ ไอเทมที่มีประโยชน์มากที่สุดของเรา แล้วเราก็จะปล้นปล้นเพชรมาปล้น เอ๊ะไปถึงนะสาวหน้าเกย์วะนั่นน่ะ กูหนีก่อนเลย ปล้น ปล้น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 แม่ ปล้น สาวหน้าเกย์ โอเค เวลาเปลี่ยนท่าทาง กูเปลี่ยนอีกแล้ว เอาสักเท่านี้ก็พอ ซึ่งตรงนี้มันไม่พึงประสงค์เราก็จะปิดเลย เดินเล่นในท้องฟ้าแสนแจ่มใส แต่เรามาหาธนาคาร ก็เลยต้องบิด บิดเลยวะ ธนาคารอยู่ไหนโลก อยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ด้านหลัง ลืมซะได้ อู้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  เป็นลิงเว้ยกูเป็นลิง ไม่รู้แต่เพิ่มเนื้อหาคำหยาบทำไม เอาบัตรมาทั้งสองเลย เหมือนที่พี่นิโคทำไว้ ปุ๊บ ขึ้นปั๊บ ตึ๊ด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  ยังยังขอหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย ลืมอะไรเปล่าวะ เหมือนมันต้องมีขวานด้วยปะ เข้าไป หยิบขวานมา ชาร์จแบตก่อนเร็วๆ ก่อนที่จะทำคอนเทนต์เสร็จ แกพอดีละกู ต้องหกนาทีแล้ว
It's raining tacos from out of the sky. Tacos,
ว้าว
no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum.
มาระเบิดกัน เราจะได้เพชรก่อนอย่างแรก ตุ้ม อ่า ได้เพชรอะไรชิคกี้
Shell, meat, lettuce,
ตุ้ม
cheese, shell, meat, lettuce, cheese,
มาเดี๋ยวเราไปดูกัน ทองแท่ง
cheese, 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 cheese.
ยังยังยัง
It's raining tacos. Raining tacos.
ทองแท่งมาดูกัน ยังลุงตู่ยังไม่ยังไม่เขายังไม่ได้ให้ผมหยุดเลยอะ
It's raining
คือไงวะ
It's raining tacos.
อื มเป็นอย่างนี้วะอึ๊บเข้าใจแล้ว อืมยึบเอ๊ะอืมยึบอืมยึบยึบยึบผมยึบเนี่ยมือโดนเหรอ ยึบเอ๊ะอะไรนะเบิดแล้วก็กันทองแท่งพี่มาแล้วเหรียญมูเฮเว่นมาเหมือนเออ ไป เอ๊ะ อืม ไอ้บักอยู่เออเอออะไรวะเนี่ย ระเบิดไปใกล้ๆได้ เครื่องรูดบัตรเครดิตแตะแล้วเนี่ย ทำอะไรวะ กูลืมแล้ว อ่ะขวานสับเหรอย่องไงวะ ค่ะ หนี พูดหนีหนีหนี พูดได้ชัดหนีนะฮะไม่ใช่แล้วนะ
Drop it.
โอ้ ได้เพชรแล้วเนี่ยไหนขอดูเพชรดูหน่อย ว้าว ทองแท่ง ส่วนเหรียญไม่มีนะ อันนี้เป็นดอลลาร์ ทองแท่ง เพชร โอ้ ใส่ด้านหลังไปเลย อืม นะครับปุ๊บ ปุ๊บ สักสีแดงไปเลย ไฮไลท์ไป ใส่ภาษาญี่ปุ่นทำไมก็ไม่รู้นะ เกมน่าเล่นมากเลยมันจะมีความลับอะไรด้านล่างวะ มันที่มันจะมี ชั้นอะไรนะ ไหนแล้วว่า พิธีทำพินัยกรรมอะไรก็ว่าไปนี้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ เกมอะไรวะ แบ็ทแมนไม่มีเหรอวะ เฮ้ยแบ็ทแมนน่ะหนูอยาก น่าเล่นอยู่นะ ถึงงานแล้วเหรอ ถึงงานที่จะได้ไปดู ว้าว นอน ที่นอนของเรานะครับคือ แอะ เอาล่ะภาษาของประสบการณ์นะครับคือ ใช้ภาษาไทยครับ ยัง เฮ้ย ถุงเพชรนอนด้วยถุงเพชร อือหือแช่สปาซะ นอนไงวะเนี่ย มันต้องเยอะมันต้อง แช่ตัวเลย เออ ให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย ตัวฉันเองคงไม่มีผู้ถุย ว้าว ทองมาเลย ใส่ใส่ไปหน่อย ไม่ดีกว่ามันดู อดไว้ <laughs> อันนี้รวยไป อันนี้เอาสัก พอนี้พอ อันนี้มันสัก เอาสักตู้ สองสองกระบอกพอ สองแล้วนะสองกล่อง ทองอีกหนึ่ง อีก อีกหนึ่งกล่อง เป็ดแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่สาม เอาสักเป็นร้อยตู้เลย สอง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตู้ เอ ที เอ็ม สิบตู้ โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย เช็ดเท ก็ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god กู ไม่น่าใส่เลย ตู้เซฟ เปิดได้ไหม เอ๊ะ ตั้งออกเลย รู้สึกว่า มันกิจกรรมของตกแต่งบ้าน ทองสักสองกล่องไปเลย ไปหลายกล่องไปเลยไป ทองเยอะๆจะได้โตไวๆฮะ กูปล้นใครกูปล้นขนาดนี้ โอเคจบแล้ว เดี๋ยวใกล้ยี่สิบนาทีแล้วค่อยตัดก็กัน จะเปิดเอาโทรเลยด้วย เพราะว่าไม่เคยมีเอาโทรเลย มาลองเอาอยากรู้ว่าเอาโทรจะเป็นไงมา เออ เข้าสู่ intro ยังไม่มีเลยเอาโทรจะมีเหรอ เออ นะจ๊ะ ว่าตัวฉันทุย โอเคสิบเจ็ดเอาสักสิบแปดนาฬิกาแล้วเราก็จะเข้าเอาโทร ก็แล้วกันนะ สักสิบ ยี่สิบ เอาล่ะก็มาเข้าสู่ outro กันอีกแล้วนะครับ ใครชอบก็กด ไลค์ ใครชอบมากก็กด subscribe ถ้าใครชอบมากมากๆก็ดูไปสามสิบครั้ง ถ้าใครชอบเจอไม่รู้อะแล้วก็เอ้ยบ๊ายบาย